หลายคนเวลาฟังข่าวสงคราม ชอบงงว่า จรวดกับขีปนาวุธมันต่างกันตรงไหนเนี่ย เห็นเป็นท่อยาวๆเหมือนกัน ยิงออกมาก็ระเบิดเหมือนกันอีก แต่จริงๆ มันต่างกันแบบคนละระดับเลยนะ จรวดนี่ง่ายมาก ยิงออกไปแล้วก็ปล่อยมันบินเอง อันนี้จะเรียก Rocket ส่วนใหญ่จะไม่มีครีบ เรียบๆ แต่บางรุ่นอาจมีใช้เพื่อส่งตัวไม่ใช่คุมทิศทาง มันไม่มีสมอง ไม่มีระบบนำวิถี คือยิงทีนึงก็หวังผลจากจำนวนล้วนๆ แบบยิงเป็นฝูง เผื่อโดน หรือจรวดมึนๆ มันเกิดมาเพื่อถล่มพื้นที่กว้างๆ หรือ Area Weapon ไม่ได้เกิดมาเพื่อยิงแม่นจุดเดียว ตัวอย่างคือ BM21 ที่กัมพูชาใช้ และ PHL-03 ก็ยังจัดอยู่หมวดเดียวกัน ยังไม่รองรับขีปนาวุธ เราจะเรียกจรวดหลายลำกล้อง ส่วนขีปนาวุธนี่อีกโลกเลย มันนำวิถีได้ เลี้ยวได้ คำนวณเองได้ เรียกว่า Missile มันมีครีบควบคุม คอยแก้ทิศไปตามเป้าหมายที่สั่งไว้ แต่ต้องใช้งานร่วมกับเรดาร์ GPS อินฟราเรด หรือเลเซอร์ ยิงลูกเดียวก็เข้าเป้าได้แบบเนียนมาก กำหนดพื้นที่ความเสียหายได้ หรือ Precision Guided Weapon เพราะมันฉลาดกว่า ราคาก็แพงกว่าเยอะ ตัวอย่างที่คุ้นหูสุดคือ HIMARS มันยิงได้ทั้งจรวดและขีปนาวุธ พูดให้เห็นภาพแบบง่ายๆที่สุดก็คือ จรวดหรือ Rocket เท่ากับยิงแล้วหวังว่าจะโดน ขีปนาวุธหรือ Missile เท่ากับยิงแล้วมันไปจัดการเองจนโดน ที่คนชอบสับสน เพราะจรวดบางรุ่นมันมีครีบพับไว้ แต่มันไม่ได้มีไว้เลี้ยว ส่วนใหญ่เป็นแค่ครีบส่งตัว ส่วนขีปนาวุธบางตัว ครีบมันพับอยู่ในท่อ มองไม่เห็นจนกว่าจะยิงออกมา ก็เลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่ จำง่ายๆแบบนี้พอเลยครับ ถ้ายิงเข้าจุดแบบแม่นๆ คือขีปนาวุธ ถ้ายิงเป็นฝูงใส่พื้นที่กว้าง คือจรวด จบง่ายๆเท่านี้แหละครับ แต่ช่วยให้ดูข่าวเข้าใจขึ้นเยอะมาก